ค่ะช่วงนี้มารับชมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีค่ะได้สั่งการมหาดไทยเร่งโอนเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีมีความเป็นห่วงต่อสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานค่ะเตรียมรับมือสถานการณ์พายุคาลแมงกี ที่กำลังจะเข้ามาในช่วงวันที่ 6-8 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งจากการคาดการณ์ค่ะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปิง วัง ยม น่าน และเจ้าพระยาที่ปัจจุบันสถานการณ์อุทกภัยยังน่าเป็นห่วง ปริมาณน้ำในเขื่อนมีมากเกือบ 100% สำหรับการเยียวยาและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน นายกรัฐมนตรีได้สั่งการกระทรวงมหาดไทยประสานผู้ว่าราชการจังหวัด เร่งรัดการเบิกจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ครัวเรือนละ 9,000 บาท ซึ่งขณะนี้โอนเงินให้กับประชาชนแล้ว 2 ครั้ง ได้เพียง 11% โดยจะโอนครั้งที่ 3 และ 4 ในวันที่ 6-7 พฤศจิกายนนี้ โดยขอให้เร่งโอนเงินให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ทั้งนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แจ้งเตือน 52 จังหวัด และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ติดตามสภาพอากาศการแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำเพื่อเตรียมความพร้อมรับมือและสามารถอพยพได้อย่างทันท่วงที สามารถขอความช่วยเหลือได้ทางไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ 1784 และสายด่วนนิรภัย 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ